สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดูการทำระเบียงต่อในตอนที่ 3 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้มีการวางแปเหล็กบนพื้นปูนไปเนี่ยมีหลายท่านเข้ามาช่วยคอมเมนต์แล้วก็แนะนำ มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ผมทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนิมจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะตอนนี้เลยเหมือนเดิมเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นช่างนะครับดังนั้นความรู้หรือว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุมนะครับที่จะใช้วัสดุเนี่ยให้ถูกต้องได้ 100% นะครับดังนั้นเนี่ยใครจะทำนะครับอยากให้หาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะๆนะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับให้เลือกส่วนที่มันสามารถใช้ได้เนี่ยนำไปใช้นะครับส่วนไหนไม่ดีเนี่ยเอาไปปรับปรุงและให้ดียิ่งขึ้นเลือกวัสดุที่ดีกว่านี้นะครับถ้าจะทำจริงๆนะครับ มาต่อกันจากตอนที่แล้วที่ผมได้วางแปเหล็กบนพื้นปูนไปแล้วนะครับผมก็ได้ไปสั่งตัวพื้นไม้เทียมมาเลยนะครับซึ่งพื้นไม้เทียมตัวนี้จะเป็นเหมือนพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะครับจะหนาอยู่1นิ้วหน้ากว้างก็มีตั้งแต่3นิ้ว6นิ้วแล้วก็8นิ้วนะครับผมสั่งมาตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 22,000 บาทครับ ตอนนี้นะครับพื้นไม้ของผมมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้ากว้าง6นิ้วนะครับยาว3เมตรแล้วก็จะมีตัวหน้ากว้าง8นิ้วยาว3เมตรนะครับตัว8นิ้วเนี่ยผมจะมาติดบริเวณด้านข้างนะครับเพื่อปิดขอบ ด้านนี้นะครับด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับส่วน6นิ้วเนี่ยจะใช้ในการปูพื้นด้านบนนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีตัวสว่านหรือว่าไขควงกระแทกนะครับที่เราจะใช้ในการยิงสกรูนะครับปลายสว่านแบบมีปีกด้วยนะครับตัวนี้ต้องมีปีกด้วยนะแล้วหัวเขาเนี่ยต้องเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยฝังเข้าไปในเนื้อของตัว ไม้เทียมของเรานะครับเพื่อที่จะเราจะได้สามารถเก็บ รอยหัวสกรูต่างๆได้นะครับ โดยเริ่มต้นเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือให้เราเอาไม้ของเราเนี่ยนะครับมาจัดเรียงนะพื้นที่ที่เราได้ทำแปเหล็กไว้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีขั้นตอนที่ไม่ยากและก็ซับซ้อนอะไรนะแต่ตรงนี้จะต้องใช้เวลาแล้วก็ เหนื่อยนิดนึงสำหรับการยิงสกรูนะครับถ้าใครมีระบบที่ดีกว่านี้อย่างพวกคลิปล็อกอะไรพวกนี้นะครับลองหาข้อมูลดูนะครับ มันอาจจะยิงสกรูน้อยกว่านี้นะครับซึ่งการยิงสกรูเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราใช้สกรูตัวปลายสว่านแบบมีปีกแล้วก็หัวเขามีรอยหยักนะครับมันจะสามารถยิงสกรูเนี่ยลงไปได้จม ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเจาะนำก็ได้แต่ปัญหาหนึ่งที่เราจะเจอนั่นก็คือตัวบริเวณรอบของหัวสกรูที่เรายิงลงไปเนี่ยมันจะมีรอยนูนบริเวณรอบๆครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำสีหรือว่าโป๊ะหัวสกรูนะครับเราจะต้องใช้ตัวเกียงเนี่ยไล่ปาดนะครับรอยนูนตัวนั้นออกไปก่อนเพื่อให้ผิวเนี่ยมันเรียบเสมอกันนะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะเจอนะครับแต่เราสามารถแก้ปัญหาได้โดยการใช้ดอกสว่านที่มีขนาดใกล้เคียงกับตัวหัวสกรูที่เราใช้ยิงนะครับให้เราเจาะนำลงไปก่อนสักประมาณ5มิลลิเมตรนะครับจากนั้นเราก็จะสามารถยิงลงไปได้เลยทำให้ตัวบริเวณรอบๆของหัวสกรูที่เรายิงเนี่ยมันจะไม่มีรอยนูนขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวรอบของตัวรูเนี่ยมันก็จะดูเรียบเนียนสวยด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะใช้วิธีการไหนนะครับ ในส่วนของการจัดวางรูปแบบแผ่นไม้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราจะวางแบบเต็มแผ่น 3 เมตรเนี่ยเรียงกันไปเลยก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียมันคือจะทำให้จุดรอยต่อเนี่ยมันเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เป็นแนวยาวที่เป็นจุดรอยต่อเดียวกันนะ จะเห็นว่าผมจะมีการตัดแบ่งครึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ สับระหว่างนะครับ แผ่นเต็มแล้วก็แผ่นครึ่งหนึ่งนะครับ สลับกันไปแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการทำให้จุดรอยต่อเนี่ยไม่ได้อยู่แนวเดียวกันทั้งหมดนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือการเว้นช่องนะครับ ระหว่างแผ่น อาจจะใช้เป็นตะปูตัวน้อยๆนะครับ ความหนาอยู่ประมาณสักมิลไม่เกิน 2 มิลเนี่ยครับ เอามาวางคั่นแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องว่างนะครับ ให้กับตัวแผ่นไม้พื้นของเรานะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือมันจะทำให้ไม้พื้นเราเนี่ยไม่ติดกันจนมากเกินไปนะครับ ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการยืดหรือว่าขยายตัวบ้างนะครับ โดนความร้อนโดนความเย็นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ติดตั้งตัวแผ่นพื้นนะครับในช่องที่เป็นระหว่างแผ่นกันเนี่ยได้ง่ายด้วยนะครับ ถ้าเรามีช่องว่างนะครับ หรือมีแกประหว่างแผ่น และในส่วนของการยิงสกรูนะครับ ผมจะยิง หัวท้ายแล้วก็จะยิงแบบแปรเว้นแปรนะครับ จะไม่ได้ยิงทุกแปร เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเพิ่มการทำงานในเรื่องของทั้งการยิงแล้วก็การเก็บรอยสกรูด้วยนะครับ ส่วนการตัดแผ่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ให้เราใช้ลูกหมูใส่ใบตัดเพชร ซึ่งใบตัดเพชรที่ผมแนะนำควรเป็นใบตัดเพชรที่ขนาด 5 นิ้วนะครับ เพราะว่าใบนี้มันจะมีความลึกที่สามารถตัดได้ขาด ส่วนการตัดเนี่ยผมแนะนำให้ตัด 2 รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยตัดนำไปก่อนนะครับ ให้กินเนื้อไปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยตัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถตัดตัวแผ่นได้อย่างง่ายเลยครับ ลักษณะการติดตั้งพื้นไม้เทียมแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นงานที่ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าอาศัยระยะเวลา ในการทำงานมากๆเลยนะ เพราะว่าเราต้องมีการขนทั้งตัวแผ่นไม้แล้วก็ทำการยิงสกรูนะครับ การยิงสกรูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยยิงแบบเป็น10 10ตัวเลยนะครับ แล้วก็หัวใจสำคัญหรือว่าจุดสำคัญในการติดตั้งตัวพื้นไม้เทียมลักษณะแบบนี้เนี่ยคือ 1 ตัวแปรนะครับ แปรที่เราใช้วางเนี่ยต้องได้มาตรฐานตามระยะความห่างที่เขากำหนดนะครับ อย่างถ้ามาตรฐานจริงเขากำหนดไว้ที่ประมาณ 30 เซนนะครับ ความห่างของแปรแต่ละตัว แต่ของผมเนี่ยที่บอกในคลิปที่แล้วอาจจะมีบางตัวบางช่วงนะครับ ที่มันอาจจะห่างกันเกิน 30 บ้าง แต่ก็ไม่เกิน 40 นะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ สิ่งที่เรา ต้องระมัดระวังก็คือตัวปลายของตัวพื้นไม้เทียมทุกอันนะครับ ที่เราจะติดตั้งเนี่ยต้องวางอยู่บนแปรทุกอันนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ มันจะเป็นจุดที่มีความอ่อนแอ แล้วเวลาใช้งานไปเหยียบนะครับ หรือว่าโดนรับน้ำหนักเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตัวพื้นไม้เทียมของเราเนี่ยตัวนี้หักได้หรือว่าเสียหายได้นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าในขั้นตอนนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ แค่เราสามารถตัดตัวพื้นไม้ของเราเนี่ยให้ได้ระยะตามที่เราต้องการตัดให้ได้รูปทรงตามช่องที่เราต้องการจะติดตั้งเท่านั้นเองนะครับ ผมใช้เวลาในการติดตั้งสำหรับ พื้นไม้เทียมตัวนี้นะครับ พื้นที่ตกอยู่ประมาณสัก 30 ตารางเมตรเนี่ย ผมติดตั้งนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ ในการติดตั้งสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะทำนะครับ ก็ลองดูเป็นข้อมูลได้นะครับ ถ้าหาคนช่วยหน่อยผมว่า น่าจะเร็วกว่านี้นะครับ มีเพื่อนช่วยในการยกในการยิง มันก็จะทำให้งานรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่หลายคนอาจจะอยากทราบเลยนั่นก็คือราคาของแผ่นแบบนี้เนี่ยแพงหรือเปล่า 1 แผ่นเนี่ยผมซื้อมาแผ่นละประมาณ 275 บาทนะครับ อันนี้เป็นหน้า 6 หนาอยู่ 1 นิ้วนะครับ แล้วก็ยาว 3 เมตร ตรงนี้เราสามารถเอาไปคำนวณตามขนาดพื้นที่ของเราได้ แล้วก็หามาเป็นจำนวนแผ่น แล้วก็คูณกับจำนวนราคาต่อแผ่นตามที่ผมได้บอกไปได้ ส่วนถ้าเป็นหน้า 8 นะครับที่ผมจะใช้ติดขอบเนี่ยแผ่นหนึ่งจะตกประมาณ 375 นะครับ จะแพงกว่ากันประมาณ100ก็ทั้งหมดนี้ที่ผมใช้ติดตั้งเนี่ยในวันนี้ที่เราได้เห็นนะครับ จะใช้งบประมาณไปประมาณ 22,000 บาท อันนี้รวม พวกสกรูต่างๆแล้วด้วยนะครับ จะเห็นว่าหลังๆเนี่ยผมจะใช้วิธีการคือเจาะนำแล้วก็ยิงด้วยสกรูตามนะครับ เพราะว่าวิธีการนี้ผมว่าเป็นวิธีการที่ดีนะ มันจะช่วยให้การยิงเนี่ยง่ายด้วย และอีกอย่างเนี่ยเราไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บตัวหัวสกรูทีหลังนะครับ หลังจากที่ผมติดตั้งพื้นไม้เทียมจนทั่วแล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรอยสกรูนะครับ หรือว่าหัวสกรูที่เราได้ยิงนะครับ รวมถึงรอยต่อระหว่างแผ่นด้วย ตรงนี้ผมจะใช้เป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกเนี่ยจะมีข้อดีนั่นก็คือเขาจะสามารถทาสีทับได้นะครับ แล้วก็ทนพวกแดดพวกฝนอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีนะ เวลาที่เราทาสีต่างๆทับไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะต้องยิงทั้งหมด2รอบนะครับ ซึ่งการยิงรอบแรกเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเนื้อของอะคริลิกเนี่ยมันอาจจะยุบตัวลงไปนะครับ พอเขาแห้งแล้วเนี่ยเราต้องมายิงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้ผิวเนี่ยมันดูเรียบเสมอกับผิวของพื้นไม้เทียมของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามนะครับปาดให้ผิวเนี่ยมันเรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเรามีการทำสีเนี่ยตัวสีเนี่ยเขาก็จะกลมกลืนกันไปอีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของถัดมานะบริเวณขอบด้านข้างทั้งหมดเนี่ยตรงนี้จะมีความสูงอยู่ประมาณสัก 20 เซนนะครับ ก็คือประมาณบันได 1 ขั้นนะครับ ตรงนี้ผมก็จะปิดด้วยตัว พื้นไม้เทียมเหมือนกันนะครับ เป็นแผ่นขนาดหน้า 8 ซึ่งตรงนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือการตัดบริเวณตรงมุมของเขานะครับ ที่จะมาประกบกันเนี่ยให้ได้ลักษณะเป็น 45 องศานะครับ แล้วเราก็จะมาประกบกันที่บริเวณตรงหัวมุม ตรงนี้นะครับ ให้มันตั้งฉากกันที่ 90 องศา โดยการยึดเนี่ยผมก็จะยึดกับตัวแปเหล็กที่ผมได้วางบริเวณขอบไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับเป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องวางแปเหล็กด้านขอบทั้งหมดนะครับ เพราะผมต้องการจะใช้เป็นจุดในการยึดตัวแผ่นไม้ที่ผมจะมาปิดขอบนั่นเอง เราก็ตัดอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ 45 แล้วก็มาประกบกันนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะประกบกันที่ 90 องศาพอดีเลย ในส่วนของบริเวณขอบโดยรอบทั้งหมดก็จะใช้ตัวแผ่นไม้ขนาดหน้า 8 นะครับ ไล่แปะนะครับ หรือว่าไล่ปิดทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะให้ตัวขอบของเขาเนี่ยเสมอกับตัวแผ่นไม้ด้านบนที่เราทำพื้นไว้นะครับ ลักษณะที่ได้ก็จะได้ลักษณะออกมาประมาณนี้นะครับ วิธีการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับการติดตั้งพื้นไม้เทียมของผมในวันนี้ ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะ มาทำจนถึงการทำสีเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าผมติดปัญหาเรื่องฝนมันตกนะ พอฝนตกเนี่ย พอพื้นเราเนี่ยมันมีความชื้นเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะทำสีได้ ในช่วงนี้นะครับ ผมเลยว่าจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปการทำสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำขั้นตอนรวมถึงวิธีการอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับ ซึ่งสภาพณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยพื้นไม้ของผมที่ได้ก็คือได้ลักษณะออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็เป็นพื้น ไม้หน้าบ้านนะครับ ที่พร้อมจะทำสีแล้วลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ดูในส่วนที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าผมไม่ได้เป็นแบบช่างมืออาชีพนะครับ ผมก็เอาความรู้ที่เคยทำมานี่แหละครับ จากประสบการณ์หาวัสดุที่ผมคิดว่ามันสามารถทำได้เนี่ยเอามาทำนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าสรุปแล้วนะครับ ตัวระเบียงบ้านหรือว่าเฉลียงบ้านของผมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะจบแล้วออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็งบประมาณณปัจจุบันนี้นะครับที่ใช้ไปนะครับอยู่ประมาณ 37,000 บาท ตั้งแต่การเทปูนนะครับ การติดตั้งแปเหล็ก แล้วก็การติดตั้งไม้พื้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 37,000 บาทแล้วนะครับ กับพื้นที่ประมาณ 30 ตารางเมตรสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ